อ๋อ
สัตว์ปักเอวเฮีย
เดี๋ยวเอาตีนก่อน
เฮียมาตำมึงเอวหักดิเฮีย
เฮ้ย เดี๋ยว
โดดวังหันอยู่ในแหยนบ่
อยู่บ่ลูกว่า
เฮียมึงเอาดีๆมาตำกูมัน หน่วยจุกเด้อแบบมึง
อยู่เนี่ยอยู่บ่บ่ออกยา
อยู่นะมึงตี
นี่
เดี๋ยวไผอยู่ทางหลังบึ้มบึ้มยน
ไล่ตัว ไล่ตัวไล่ตัวไหน
เด้อย่าไปอย่าหัวมันจมเลย
เออ เออ <laughs> เหยียบหัวไว้เหยียบหางไว้
แม่น้ำเห็นไหนสองตัว
นี่นะตี
ฮะ
ตัวเอามือขวาเด้อ
ไหน
อยู่มือขวาตัวเอามือขวาตัวนึงอะ
มียักษ์ตัวมียักษ์ตัว
เออ
ยักษ์ตัวยักษ์ตัว
สองไอ้สอง
โอ้สองแต้มบ่ ตัวบ่ธรรมดาเลยพี่น้องบานเนี่ย ถ้าเบิ่งเออ
โอ้ ย จังแม่ง
เออ
คาดอะแหกคาดอะ
<laughs> แหงขาดบ่
กูขอบ่หันเออ
<laughs> เอา
ตัวนั้นเออ
แล้วพุ่นน่ะแต้มหนึ่งอีกเอา
ปลาบึกเดียววันนี้
เออบ่เป็นหยัง
ปลาบึกออกที
เออไปบึกออก
เออ
อุ้ยไปใส่
เอา
ไปข้างนอก
บักใหญ่เลยนี่
โอ้ยเต้นต่ำหัวเขา
เอา เอา
ต่ำพองต่ำหัวเขา
พูดอีกแล้ว พูดอีกแล้ว พูดอีกแล้วเอาทั้งพุ่นก็เอาว่าทั้งพุ่นได้พี่น้องพุ่น
โอ้
ตามทั้งพุ่นนะ
ไม่ มันบดได้ออกจากแห่อะ อยู่ในกลางตัวนี้ตัวนี้
ยังอยู่นั่นบ่
ยัง
อยู่ในหันยนบ่ เอา พิ้วโอ้พุ่นพิ้ว เออพิ้วไปพิ้ว
โอ้
ดิ้นตามเลยพุ่นอ่ะ
ย ออกสิห้าม
ปล่อยปลาซ้ำ
ควายป่าซ้ำ
ปล่อยกัน ระวังปล่อย
<laughs> เออ ตัวใดมันบ่เข้าแหปล่อยมันไป
แต่ตัวน้อยบ่เอาแค่ตัวน้อย
เออตัวน้อยอย่าฟ้าวเอาเทีย เบ้ยขี้คุยอะเนาะ
ใต้อยู่ตัวน้อยจ้ะ
ปลาอย่างง้อปะดิ
พุ่นน่ะบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ
บ่
ตั้งพุ่นอามตามเลยพุ่นน่ะ เอา
ไอ้บ่ขอเลยที่ปานนี้นะ
กำปากถุงไว้
โอ้ย
ออกบ่
ฮะ
ออกแล้วบ่
กำคอปลาลูกอ่ะ
กำข้อปลาดุก <laughs> โอ้ยตบแต่มันเถอะแม่
เออ
ยันแม่นอยู่นี่ก็ได้
ฮะ
นี่ก็ปลาดุกดวงนึง
อย่าไปตบแต่มันเด้อสัน
เฮ้ยแม่นอีหลีพี่เว้ย
<laughs>
ฮะ เอา นี่คู่กันดีกว่า
อืม เอามีออดปลาดุกบาดนี่ปลาดุกก็หลายเฮ้อ
โอ้ย
ไม่หยังล่ะ
ยับเอาปนี้
ว้าย
ยับเอาปนี้
<laughs> โอ้
มาพี่มาเยอะครับ
ตามล่ามันดูปลาบึกเนี่ย
ลืมไปเอาปนี้เหรอไม่ได้
อึดนะ โอ้โห มันเป็นพวกเขาแตกเลยดี
ยังอ่ะตามนะ
ตามแล้ว
ห้ามแตกดี
ว้าว
เดี๋ยว
อยู่ในแหอยู่บ่
บ่มัน จังหวะวางบ่หัน ไปยัง
อืม จักแต้มบัดนี้